นิทานเรื่องแม่ผัวกับลูกสะใภ้ นานมาแล้ว มีหญิงคนหนึ่งชื่อมีนา เธอแต่งงานตอนที่อายุได้ ยี่สิบห้า ปี ต่อมาอีกสองปี เธอก็ได้ให้กำเนิดลูกชาย แต่แล้วในขณะที่ลูกชายอายุได้เพียงแค่สิบขวบ สามีก็ได้จากไปด้วยโรคร้าย ทำให้เธอต้องเลี้ยงดูลูกเพียงลำพัง เป็นทั้งพ่อและแม่ ด้วยความที่ลูกชายเข้าใจในความยากลำบากของแม่ ตั้งแต่อายุยังน้อย เขาจึงตั้งใจเรียนมาเสมอ ไม่ให้แม่ต้องคอยกังวล เรื่องการศึกษาเลย จนกระทั่ง สอบเข้ามหาวิทยาลัยได้คะแนนสูงสุดในเขต และสำเร็จการศึกษา มีงานการที่มั่นคง ก่อนตัดสินใจสร้างครอบครัวอยู่ในเมือง มีนา เธอมีเงินไม่มาก ตอนที่ลูกชายแต่งงาน จึงไม่สามารถช่วยเหลือทางการเงินเขาได้ จนกระทั่งสิ้นปี เมื่อทราบข่าว ว่าลูกชายเตรียมซื้อบ้าน มีนาจึงตัดสินใจนำเงินทั้งหมดที่เก็บไว้ ไปช่วยสนับสนุน อย่างไรก็ตาม ลูกชายและลูกสะใภ้ยืนกรานที่จะไม่รับมัน ต่อมาหลังจากลูกชายได้ชวนแม่ไปเยี่ยมบ้านในเมืองหลายครั้ง ในที่สุดเมื่อต้นปีนี้ มีนาเธอได้หาเวลาว่าง จากการทำงานในชนบท เพื่อเดินทางไปเยี่ยมลูกชายและลูกสะใภ้เธอ เป็นเวลาหนึ่งสัปดาห์ โดยปกติลูกชายและลูกสะใภ้เป็นพนักงานออฟฟิศ ดังนั้นพวกเขาจึงยุ่งอยู่กับงานกองใหญ่ในบริษัทอยู่เสมอ แต่เมื่อเธอมาเยี่ยมเยียน ทั้งคู่ต่างก็เลิกงานเร็วเพื่อกลับมาทานอาหารร่วมกันที่บ้าน ลูกสะใภ้มักจะถามเธอเสมอว่าต้องการอะไรหรือไม่ อยากกินอะไรหรือเปล่า แต่เธอก็มักจะปฏิเสธอยู่เสมอ อีกทั้งมองเห็นว่าการมาของเธออาจรบกวนลูกๆ เธอจึงตัดสินใจกลับบ้านเกิดเร็วกว่ากำหนด เมื่อลูกๆรู้ว่าเธอเปลี่ยนแผนกระทันหัน ก็สับสน และถามว่าเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า แต่เธอก็ใช้ข้อแก้ตัวว่าเป็นเรื่องเร่งด่วนเท่านั้น คืนก่อนขึ้นรถไฟกลับบ้าน ลูกสะใภ้เข้ามาในห้องนอนและมอบถุงเสื้อผ้าเก่าๆ ให้กับแม่สามีหนึ่งถุง โดยเตือนอย่างระมัดระวังว่าอย่าลืมซักก่อนใส่ด้วย เธอรับมันอย่างมีความสุข อย่างไรก็ตามเมื่อกลับถึงบ้านและเปิดดู ก็พบว่านี่ไม่ใช่เสื้อผ้าเก่า แต่ทั้งหมดยังมีป้ายติดอยู่ครบถ้วน และจริงๆแล้ว ทั้งหมดล้วนเป็นเสื้อผ้าสไตล์ที่เธอชอบมาก เรื่องราวน่าประหลาดใจยังไม่จบเพียงเท่านั้น เพราะเมื่อเธอหยิบเสื้อคลุมผ้าฝ้ายออกมา ก็พบซองจดหมายสีแดงอยู่ในกระเป๋าเสื้อ เมื่อเปิดดูก็ถึงกับตกตะลึง เพราะในซองนั้นบรรจุเงินสด สามหมื่น บาท และจดหมายที่เขียนด้วยลายมือเป็นระเบียบเรียบร้อย เธอก็รู้ได้ทันทีว่านี่คือลายมือของลูกชายของเธอ ยิ่งเมื่ออ่านสิ่งที่อยู่ในจดหมาย ก็พบว่า แม่ครับ ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา แม่ทำงานเพื่อเลี้ยงดูผม ตอนนี้เป็นเวลาที่ผมต้องกตัญญูต่อแม่ ผมและภรรยาซื้อเสื้อผ้าพวกนี้มา ภรรยาของผมค้นหาทั่วห้างสรรพสินค้า เพื่อซื้อชุดที่แม่ชอบ เพราะผมกลัวว่าแม่จะดุภรรยาของผม ที่ซื้อเสื้อผ้าใหม่หมดทั้งถุง เธอจึงโกหกว่าเสื้อผ้าพวกนี้เป็นของเก่า ส่วนเงินจำนวนนี้คือความกตัญญูของผมและภรรยาครับ พวกเราหวังว่าแม่จะยอมรับมันไว้ จากนี้ไป แม่อย่าหักโหมกับงานมากเกินไปนะครับ ขอให้แม่ใส่ใจกับสุขภาพของแม่ด้วย พวกเราจะกลับไปเยี่ยมแม่เร็วๆนี้ ทันทีที่มีนาอ่านจดหมายของลูกจบ น้ำตาก็ไหลออกมา ตั้งแต่ลูกทั้งสองแต่งงานกัน เธอรู้สึกว่าช่วยเหลืออะไรพวกเขาไม่ได้เลย เมื่อลูกสะใภ้คลอดลูก เธอเป็นโรคไขข้ออักเสบ จึงช่วยดูแลหลานไม่ได้ หลังจากนั้นลูกชายป่วยต้องเข้ารับการผ่าตัด แต่เธอก็ไม่สามารถไปดูแลเขาได้สักวัน จึงกังวลอยู่เสมอว่าลูกสะใภ้จะบ่นเกี่ยวกับแม่สามี แต่ในความเป็นจริงมันไม่ใช่แบบนั้น พวกเขายังคงรักและเข้าใจแม่คนนี้ จนถึงตอนนี้ เธอยังคงภูมิใจกับลูกสองคนอยู่เสมอ บางทีการทำงานหนักของเธอตลอดหลายปีที่ผ่านมา คงถือว่าประสบผลสำเร็จแล้ว ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับนิทานเรื่องแม่ผัวกับลูกสะใภ้ หวังว่าทุกคนคงจะชอบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่องครูสาวพารู้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ ขอบคุณค่ะ